The Queen Uncut นะคะ ต้องไม่ธรรมดา ตอนนี้อยู่ในช่วงชั่วโมงพิศวง หลาย ๆ คนคงเคยพิศวงงงงวยนะคะ
อ่า
กับประเด็นอย่างเช่น ถ้าเวลาที่เรามองลอดใต้หว่างขาแล้ว จะเห็นผีจริงไหม เอาอยู่กับคุณส้มถามซะเลยมันมีโอกาสเป็นไปได้ไหมคะ
เออ
มีโอกาสเป็นไปได้แต่ว่าคนคนนั้นเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ดวงตกหรือว่าเป็นคนที่พื้นดวงช่วงนั้นเนี่ยบุญต่ำ
อ๋อ
เพราะมันเป็นองศาของของจิตเวลาเราโน้มตัวลงไปก้มมาหาจิตเรามันจะเหมือนถ่วง มันก็จะแบบเปิดว่างนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยคนส่วนใหญ่ถึงแบบเวลาลอดมองหว่างขาแล้วถึงจะเห็น
อ๋อ
โอ
มีโอกาสเป็นไป้ได้เนอะเพราะฉะนั้นทาง่ที่ดีก็อย่าไปเที่ยวมองลอดหว่างขาเลยนะคะ
ใช
ขาเราใช่ไหมคะขาคนอื่น
ใช่ค่ะ
มองขาคนอื่นไม่ได้
ไม่เห็นนะ แต่เห็นอย่างอื่น เวลาไปงานศพแบบกลัวไม่กล้ากินอาหารในงานศพเนี้ยมันมันมีผลจริงเหรอเขาบอกเดี๋ยวดวงตก
แต่
จริงไม่เกี่ยวค่ะที่ห้ามทานจริงๆคืออาหารที่กินต่อจากการไหว้คนตาย
ค่ะ
อ๋
ค่ะอันนั้นน่ะจริงๆอ่ะ
อ๋อ
อ
ไม่ควรแต่ว่าญาติผู้ใหญ่อย่างบ้านส้มจะเป็นคนจีนอย่างเงี้ยเขาจะชอบให้เอามากินแต่ว่ารสชาติอาหารมันจะเปลี่ยนไป
ค่ะ จริงเหรอเหมือนเขาทานไปแล้วแล้วเรามาทานต่อ
จริงค่ะ ใช่ลองลองลองดูก็ได้ค่ะอันนี้หนูพิสูจน์
อ๋อเหรอฮะแล้วคนท้องเนี่ยคนกลัวมากเลย
อืม
กลัวไม่อยากให้ไปงานศพ
อันนี้เรื่องจริงค่ะคนท้องเนี่ยสภาพจิตใจเขาไม่นิ่งใช่ไหมคะเมื่อจิตมันมีความพะวงแล้วก็ไม่นิ่งเนี่ยเวลาที่วิญญาณแถวๆนั้นอะที่เขาตายไม่ดีอะจะมาเหมือนกับแทรกได้แต่ไม่ได้ถึงขั้นจะมาเกิดแทนลูกหรืออะไรอันนี้ไม่ใช่
โอ้ย แหมดีนะท้องไม่ได้แล้ว งั้นไปได้ทุกงานนะคะ เวลาแถวบ้านน่ะ ตอนเด็กๆนะโอ้โห
อืม
หมาชอบหอน หมาหอนเนี่ย มันหอนเพราะว่ามันหาคู่หรือมันเห็นผีฮะ
อันนี้ไม่เกี่ยวกับเห็นผีค่ะหมาหอนก็ตามธรรมชาติของเขาเลยค่ะว่าเขาจะหาคู่เขาได้ยินเสียงดัง
อ๋อ เนี่ยเหงาเหงากลางคืน
เดือนสิบสอง
เดือนสิบสองอะไรอย่างงี้เนาะซ่อนแอบล่ะ
เออเล่นซ่อนแอบตอนกลางคืนอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
อ่า ตอนกลางคืนต้องดูวันค่ะพี่ปิ่นไม่ใช่ทุกวัน
หรออันนี้เรื่องจริงเหรอ
เรื่องจริง
อุ้ยเล่นกันสนุกมากเลยที่บ้าน
เด็กๆเนาะ
หนูเคยโดนกับตัว
เออ หรอ
หาไม่เจอเหรอฮะ
หาน้องไม่เจอค่ะ
ว้าย
สุดท้ายย่าต้องไปจุดธูปขอขมาเจ้าที่เพราะว่าน้องอะไปแอบอยู่หลังศาลเขาออกมาแล้วเขาก็ร้องไห้บอกว่าไม่มีใครเห็นเขาเลยค่ะ
อืม ก็เรียกก็เรียกแล้วนะ ไม่มีใครเห็น
ก็ก็เรียกเราเหมือนเสียงเขาอะเบาเขาบอกว่าเหมือนเหมือนเขา
อ๋อ
สัมผัสกันไม่ได้เนาะอ๋อแต่จริงๆนะ
อะเสียงเบาใช่ค่ะ
ถึงไม่ใช่มีเรื่องความเชื่ออันนี้นะ เล่นตอนกลางคืนก็น่ากลัว เพราะมันอาจจะแบบว่าไปเกิดอันตรายไปตกบ่อตกน้ำอะไรไม่มีใครเห็น
อื ม อืมแล้วคนก็ไม่รู้เพราะว่ามืดอยู่
พ่อแม่ก็ห้ามว่าอย่าเล่นเลย ดีที่สุด เวลาเราขับรถไปไกลๆอย่างเงี้ยโค้งที่ไรใจไม่ดีเห็นศาลพระภูมิเก่าอะไรตั้งกันอยู่ เขาบอกว่าทุกโค้งมีผีจริงไหมฮะ
ไม่จริงค่ะ
อืม
บางที่ที่เป็นจุดเกิดเหตุบ่อยๆเช่นโค้งร้อยศพหรืออะไรเงี้ยถึงจะแบบมีหลงเหลือบางที่ไม่ต้องโค้งค่ะก็มีวิ่งตรงๆเนี่ยแหละค่ะหนูก็เจอบ่อย
อืม อืม
อะไรอย่างนี้
ร่างเขาเป็นยังไงฮะเวลาเห็นขาลอย
ก็ ไม่ค่ะแล้วแต่บางคนก็วิ่งเกาะกระจกแต่บางคนลอย
เหมือนคนเลยไหมฮะ
เป็นเหมือนศพมากกว่าค่ะ
แล้วเขาบอกคนดีผีคุ้ม
จริงๆคนดีเทวดาก็คุมด้วยค่ะ
อืมอันนี้น่าจะทุกศาสนาแหละเนาะคะเหมือนกันหมด
<laughs> ทุกศาสนาเลย
ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นผีเนาะเชื่อว่าคลื่นความดีของเราก็คือตาข่ายที่ปกป้องคุ้มครองตัวเราไว้
ใช่
ถ้าเกิดคุณผู้ชมทางบ้านอยากจะรู้อะไรนะคะคอมเมนต์มาแล้วเดี๋ยวเราจะเรียกน้องส้มมาถามอีก
เออเชิญน้องส้มมาค่ะ
ได้เลยขอบคุณค่ะยินดีมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะ